ใครที่เป็นวัยรุ่นยุค 90 ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องมีความฝันในวัยเด็กกันทุกๆคน ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ในช่วงม.2 เราได้เปิดรายการทีวีหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโลกดนตรี วัยรุ่นยุค 90 จะรู้จักกันดีนะฮะ ได้เห็นพี่ jjetrin โอ้โห โคตรเท่ นั่นคือจุดประกายในเรื่องของสไตล์การเต้นผมเลยฮะ และผมเองก็เคยเอาเพลงพี่เจไปประกวดหลายเวทีเลยนะไม่คิดไม่ฝันหรอกครับว่าจะมาถึงจุดตรงนี้นะครับ มันไกลตัวผมจริงๆ ทุกครั้งที่ได้มายืนตรงนี้นะครับ มันเหมือนเติมพลังชีวิตในวัยเด็กให้ผมเลยนะฮะ ภาพมันย้อนเป็นฉากๆตั้งแต่เริ่มต้น ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายจนถึงวันนี้นะครับ ผมเลยอยากจะมาขอแบ่งปันประสบการณ์เรื่องเหล่านี้นะฮะ ฟินๆกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคน และเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ มีความฝันวัยเด็กกันหรือเปล่า พิมพ์ทิ้งไว้เลยนะครับ และกว่าจะมาถึงวันนี้ที่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้มันไม่ง่ายครับ ยังไงก็ย้อนกลับไปดูการเดินทางของวันนี้กันเลยครับ ตามมาเลยวู้ฮู้ เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ สนามแข่งรถแก่งกระจาน จริงๆแล้วไม่ได้เป็นทริปไม่ได้เป็นเที่ยวอะไรใดๆนะฮะก็คือ ผมมีงานเต้น ของพี่ jjetrin นะครับ ก็ใครที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วคงจะรู้ว่าจริงๆ อาชีพอีกหนึ่งอาชีพเมนของผมก็คือเป็นแดนเซอร์ให้พี่ jjetrin นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางกันด้วยมอเตอร์ไซค์ไปแก่งกระจาน ไปครับ วันนี้เราจะเดินทางจากถนนสาทรนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ แดดกำลังแทงตาเลยฮะ ช่วง 5 โมงเย็นนะครับ ก็แน่นอนแล้วครับ ถนนเส้นพระราม 2นะฮะ รถติด มากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดในทุกเส้นทางนะครับ ก็มีติดบ้าง โล่งบ้างสลับกันไป และอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการ เดินทางทริปนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือ หูฟังนะครับบลูทูธเสียนาฟังเพลงกันไปฮะ ชิลๆครับ พระอาทิตย์หลบลงไปแล้วเพื่อนๆวู้ฮู้ ไม่ร้อนแล้ว ไป มีแก๊งฮาร์เลย์สงสัยมาดูพี่เจแน่เลยผมว่าเพราะมันเป็นสนามแข่งมอเตอร์ไซค์นะ โคตรเฟี้ยว ฮาร์ลีย์ Google นี่เอาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห Google อะไรกันครับเนี่ย ออกมาแล้ว สุดยอด เพื่อนๆครับถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ย ห้องพักก็ ทีมงานก็เปิดแอร์ไว้ให้อย่างเย็นฉ่ำนะเนี่ย2เตียงนอนคนเดียวนะฮะแต่คงไม่ได้นอนหรอกว่างของวันครับ กินน้ำหน่อยหนึ่งก่อน ไป โอเคหมวกเคลียร์ไว้ก่อน นะครับแล้วก็ เสื้อที่ต้องเต้น นี่ครับ jjetrin ทีม พาดไว้ หมวก วางไว้ เดี๋ยวเราหาของกินดีกว่า คือปกติเราไม่กินแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราอยู่อีกยาวเลยคอนเสิร์ตเล่นตอน 4 ทุ่มครึ่ง นะครับ ก็น่าจะเสร็จประมาณ 5 ทุ่มครึ่งหรือเที่ยงคืนประมาณนี้ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆถึงบ้านประมาณ ตีสองครึ่ง ตีสาม แต่คิดไว้อยู่แล้วแหละ ว่าเสร็จปุ๊บจะกลับบ้านเลยเดี๋ยวเราจะแพ็คของออกไปเลยเพราะว่าจากประสบการณ์ปกติแล้วถ้าเรากลับมาอาบน้ำเนี่ย ลากยาวแน่นอนนะครับมันจะใช้เวลาแบบไหนจะมารีแลกซ์ชิลๆเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าที่มันเปียก เพราะว่าเหงื่อไปอาบน้ำอาบน้ำออกมาจะบิดขี้เกียจกว่าจะแต่งตัวกว่าจะแพ็คของโห ใช้เวลานานเอาเป็นว่า เราก็เดี๋ยวเรา แพ็คของจากตรงนี้นะครับออกไปเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเปลี่ยนเสื้อแล้วก็กลับเลย จบๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ผมครูฉิ่งสาย local อยู่แล้วร้านอาหารตามสั่งชื่อร้านว่าพี่แดง ร้านน่ารักมากเป็นแบบ บ้านๆและอาหารมีอาหารป่าด้วยนะแต่เหมือนเดิมครับ ครูฉิ่งก็ต้องผัดพริกแกงแน่นอนนะครับแล้วก็มีผัดไทยด้วย ไม่รู้กินหมดหรือเปล่าแต่ว่า เราต้องตุนไว้นิดนึงเพราะ เดี๋ยวเราจะใช้แรง เยอะนะครับแล้วเราก็จะต้องขี่รถกลับบ้านด้วยนะไม่อยากดึกกว่านี้เดี๋ยวไม่งั้นเต้นเสร็จแล้วจะหิวแล้วจะลำบากนี่ อยู่ริมถนนเลยนะครับ เนี่ย โอเคครับเรียบร้อยครับแต่วันนี้เรามากับกางเกงกาดเนี้ย ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่กรุงเทพเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราใส่กางเกงกาดที่สบายที่สุดนะครับก่อนที่เราจะออกไปเต้นแน่นอนครับ เราต้องทำการ ถอดกาดเข่าออกก่อนครับ ไปครับพร้อมทำงานกันแล้วเย้ ไปกันเถอะครับทุกคน จากตรงนี้14นาทีนะ ถึงแล้วครับทุกคนครับแต่ว่า เรายังไม่ได้เวลาโชว์นะครับอาจจะเลื่อนนิดหน่อยแต่น่าตกใจเลยคือเรามาถึงแล้วอ่ะมอเตอร์ไซค์แบบ ฮาลงฮาเล่เลยเต็มไปหมดเลยโอ้แบบหลาย generation แล้วก็เอาจริงคือแบบหลายแบรนด์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเล่นๆกันดีกว่าผมไม่รู้จักนะแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ไหนนะแต่ว่าก็ทุกคนก็ดูเอาละกันนะครับ ไปดูกันครับ เยอะ
เฮ้ยอันนี้
ครับ
180 องศาว่ะ
นะครับคือ
ใช่นี่จานหม้อนะครับ
เราไม่ได้กีดกั้น
ครับผม วันนี้
อะไรนะ
หรือกีดอะไร
มาแก่งกระจานแก่ง
แก่ง
แต่เพื่อ
กระจาน
กระจานนี่เขา
ความ smooth และไหลลื่น
ก็ตำนานนะครับแบบ
ความ smooth และไหลลื่นของคอนเสิร์ต
90เนี่ยก็คือ
ก็เราก็ต้องทำข้อตกลงกันนิดหนึ่ง
เขาก็หนึ่งในนั้นเลย
เดี๋ยวจะไปเยือนช่องแน่นอน
นะครับ นะเพราะเนี่ยดูพื้นที่ดิตอนนี้พื้นที่ใช้พื้นที่
นี่ก็ ตำนานคุณน่ะ
ฟ้าจับฟ้าแน่
เต็มพื้นที่
ฟ้าจ่าฟ้า
ถ้า
เจ้ารักเจ้ารัก เจ้ารักเจ้ารักฉันเจ้ารักเจ้ารัก หัวใจเจ้ารักเจ้ารัก เจ้ารักเจ้ารักฉัน
เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันละเอียดกว่านี้
พวกเราเน้น 90 อยู่แล้วนะจ๊ะ
อ่า จ้า
ทำงานก่อนครับ
ยังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง 29 มิถุนายนที่สมุทรสาคร
ทุกคนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคอนเสิร์ตพี่เจนะฮะยังไงก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับฝากส่งผมหน่อย จากสนามแข่งรถแก่งกระจานนะครับส่งกันให้ถึงบ้านกันนิดนะครับไปกันครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับส่งกันให้ถึงบ้านก่อนนะจ๊ะ โอ้โหมืดแล้วมืดแล้วไป
You're some kind of butterfly. Baby, you give.
มีไฟตามระยะนะครับแก่งกระจานนะครับมืดบ้างสว่างบ้างสบายๆครับเราก็เน้นตามรถใหญ่เอาเชล
And drive. Oh, I don't wanna jinx it.
ปั๊มนี้เป็นปั๊ม กำลังจะถึง สมุทรสงครามนะครับ ทางเข้ากรุงเทพนะแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกครั้งที่เราไปทางฝั่งเนี้ย เรามาแวะปั๊มนี้ตลอดเลยแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยและหลายครั้งก็มันมีร้านบะหมี่ไง หลายครั้งก็จะเจอชาวแก๊งชาวทีมงานเราตลอดแต่วันนี้ไม่น่าเจอแต่ว่า shopper เต็มเลย ก็พวก แก๊งในงานเพียบเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสื้อก่อนเพราะว่า โอ้ เปลี่ยนเสื้อก่อนเปลี่ยนเสื้อก่อนเพราะว่ามันเหนียวมาก
Don't leave me here high and dry. Oh, But I don't wanna jinx it, baby. Let's not.
ใส่เสื้อการ์ดเพื่อความปลอดภัย เสื้อการ์ดก็เหมือนกันครับเหมือนกางเกงอะครับใช้ Aegis Q แบรนด์เดิมที่เรา ชอบนะครับเอาจริงเป็นแบรนด์คนไทยผมก็อยากสนับสนุนด้วย นะครับ
Just my mind. Oh,
แบรนด์ครับ ลุย
don't leave me here high and dry. Oh, but I don't
เพื่อนๆครับเข้าสมุทรสงครามแล้วฮะเนี่ย
get the waste of my time. Oh,
เย่ ลุย
but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind.
เย้ สมุทรสาครแล้วจ้า ไปกันต่อ มหาชัยแล้วครับทุกคนครับ ใกล้เข้าไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ปิดแมปไปแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าอีกกี่โลถึงนะ แต่จากมหาชัยน่าจะประมาณ50โลประมาณนี้ประมาณ ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 ละครับ เพื่อนๆคิดว่าผมจะถึงบ้านกี่โมง
You're some kind of butterfly.
เพื่อนๆครับ เรามาถึงทางที่จะเลี้ยวเข้ากาญจนาภิเษกกันนะมา ถึงบ้านกี่โมงจะเนี่ย
Here and dry. Baby, you give me ice and fire.
เย้ ถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามผมนะครับให้กำลังใจผมจนมาส่งผมถึงที่บ้านได้ ผมมาถึงบ้านนะครับตอนเวลา 2:45 ก็ มาเร็วกว่าแมป ครึ่งชั่วโมง นะครับเพราะแมปบอกว่าจะถึงบ้านประมาณ 3:30 ด้วยซ้ำนะหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งกดติดตามถ้าชอบก็กด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วย นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเรามาดูกันต่อว่าเราจะมีเรื่องราวสนุกๆของยุค 90 อย่างพวกคุณและผมอีกหรือเปล่านะครับบายครับบ๊ายบาย